ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งศูนย์ห้าสามของสกปรก ซังโหยยืนขึ้นอย่างแข็งแข็ง ผ่านไปสักประมาณหนึ่งเคอเซี่ยผิงกังก็ตรวจสอบศพเสร็จ และเขาก็ปัดไม้ปัดมือเข้ากับเสื้อผ้าของตนเองทันทีซังโหยเห็นภาพนี้แล้วทนไม่ได้จริงๆเขารีบเดินเข้าไปยื่นผ้าเช็ดหน้าสีเขียวให้คุณชายเซี่ยใช้นี่เถอะ เซี่ยผิงกังหันหน้ามามองเขา แล้วก็เห็นผ้าเช็ดหน้า ไม่ต้องหรอก เสื้อผ้าของข้าใช้การได้ดีเซี่ยผิงกังพูดตรงมาก เขามองผ้าเช็ดหน้านั้นแล้วก็จิปากมันเหมือนของที่พวกผู้หญิงใช้จริงๆไม่เพียงแต่สะอาดแต่ยังปักลายดอกไม้ด้วย เซี่ยผิงกังกวาดตามองเล็กน้อยเขาแทบจะโยนคนที่จุกจิกวุ่นวายเหมือนกับผู้หญิงคนนี้โยนลงน้ำแล้ว ยังดีที่เขารู้ว่ารัชทายาทก็อยู่ด้วยจึงไม่ได้ลงมือ ใช้ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ซังโยกัดฟันเล็กน้อย คนจากศาลตัดสินคดีตรวจสอบศพก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรศพนี้เดิมทีก็เป็นคนมาก่อนและก็เพิ่งตาย หนึ่งคือไม่มีลมหายใจสองคือไม่ได้เน่าเปื่อยก็ไม่มีปัญหา แต่ศพจมน้ำและมีโคลนและทรายจำนวนมากอยู่ในปากเซี่ยผิงกังยื่นมือไปล้วงมันออกมา และนอกจากโคลนและทรายแล้วเขายังเห็นว่าคนผู้นี้ล้วงเอาเมือกแปลกๆออกมาด้วย แล้วจะแค่เช็ดบนเสื้อผ้าง่ายๆ อย่างนี้ได้อย่างไร เซี่ยผิงกังอยากจะโวยวายออกมาจริงๆข้าไม่อยากใช้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย แต่หลังจากที่เขาคิดอย่างรอบคอบแล้วก็คิดว่าถึงอย่างไรเขาก็ยังเป็นพี่ภรรยาของรัชทายาทอยู่ดี เขาไม่ควรทำให้รัชทายาทอับอายต่อหน้าคนอื่นก็เลยรับผ้าเช็ดหน้ามาอย่างอดทนก็ได้ เขาถือผ้าเช็ดหน้าชำเลืองมองเล็กน้อยแล้วก็เช็ดเช็ดถูถูมือแค่ครู่เดียว ผ้าเช็ดหน้าที่เดิมทีเรียบกริบและมีกลิ่นหอมก็กลายเป็นก้อนสกปรกสกปรกก้อนหนึ่ง ขอบคุณเจ้ามากเซี่ยผิงกังเช็ดเสร็จแล้วก็ไม่ลืมกล่าวขอบคุณ แล้วก็เอาผ้าเช็ดหน้ายัดกลับใส่อกเสื้อของซันโยทันทีสหายเจ้าชื่อว่าอะไรเป็นศิษย์น้องของฝ่าบาทใช่ไหม เขาสามารถยืนอยู่กับฝ่าบาทได้ก็น่าจะเป็นศิษย์สำนักเดียวกันแล้ว สีหน้าซันโยซีดลงไปทันที ผ้าเช็ดหน้าแขวนอยู่กลางหน้าอกของเขาแบบนี้จะเอามันออกหรือจับมันไว้ก็ไม่ได้ เขารู้สึกว่ามีสิ่งสกปรกจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังคืบคลานและก่อความหายนะบนตัวเขา ทำให้เขาต้องลุกขึ้นยืนด้วยอาการขนลุก แต่ด้วยมารยาททางสังคมทำให้เขาไม่สามารถจะโยนมันทิ้งได้ เจียงจิ้นลู่ที่ทนดูไม่ไหวอีกต่อไปเอาผ้าเช็ดหน้าออกให้เขา เขาจึงสามารถกลับมาหายใจเป็นปกติได้อีกครั้ง เวลานี้ซังโหยยิ้มไม่ออกจริงๆเขามองเซี่ยผิงกังเหมือนกับว่าเขาได้เห็นภูเขาพิชิตได้ยากที่สุดในชีวิต และมีความคิดขึ้นมาอย่างกระทันหันว่าในชั่วชีวิตนี้เขาไม่อยากจะพบเจอคนผู้นี้อีกเป็นครั้งที่สอง ฝ่าบาทเป็นการจมน้ำตายพะยะค่ะวันนี้ทะเลสาบเย็นเป็นน้ำแข็ง เขาสวมเสื้อผ้าหนักและหนา จึงไม่สามารถลอยขึ้นมาได้พักหนึ่งเซี่ยผิงกังทำงานอยู่ที่ศาลตัดสินคดีมานานขนาดนี้แล้ว ความสามารถในการแยกแยะสาเหตุการตายของเขาจึงพอมีอยู่บ้าง แต่ไม่รู้ว่าคนผู้นี้ไปที่ริมทะเลสาบทำไมตกลงไปได้อย่างไรโชคดีที่วันนี้มีคนอยู่ที่นี่มากอาจจะมีคนเห็นเหตุการณ์บ้าง แม้ว่าวันนี้มีจะมีคนมาก แต่สายตาของทุกคนโดยรอบต่างจับจ้องไปที่ศาลากันหมด ที่ตรงนี้อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้โดดเด่นเป็นพิเศษเจียงจิ้นลู่อดพูดขึ้นมาไม่ได้ เซี่ยผิงกังสังเกตอยู่เงียบๆและพบว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆสถานที่ตรงนี้เงียบสงบก็จริงแต่ทิวทัศน์ไม่ได้ดีที่สุด เขาไม่ใช่บัณฑิตเขาไม่ค่อยเข้าใจว่าที่ศาลานั่นมีอะไรแปลกประหลาดมหัศจรรย์หรือ จึงทำให้ผู้คนมากมายแห่กันไปที่นั่นแต่รัชทายาทเองก็ไปที่นั่นด้วย คนอื่นๆก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว ข้าจะให้คนมาตรวจร่างกายของเขาสักหน่อยเซี่ยผิงกังเอ่ยขึ้น อันที่จริงก็ไม่ต้องตรวจสอบหรอก หลังจากเกิดเรื่องใหญ่โตแล้วคนที่รู้จักผู้ตายก็ยืนอยู่ในฝูงชนด้วยทั้งยังโดดเด่นเป็นพิเศษอีกต่างหาก นางเป็นผู้หญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวหน้าตาดีน่ารักมาก แต่ในขณะนี้ดวงตาของนางบวมแดงร่างของนางสั่นเทาเล็กน้อย ยอสีหน้าของนางแตกสลายเซี่ยเฉียวเคยวาดภาพนางมาก่อน ตอนที่นางวาดภาพก็ไม่คาดคิดว่าหญิงสาวผู้นี้จะต้องมาเผชิญกับสถานการณ์ที่ชวนใจสลายเช่นนี้ ตอนที่หนึ่งศูนย์ห้าสี่หญิงสาวที่น่าสงสาร ในใจเซี่ยเฉียวออดที่จะเห็นใจหญิงสาวคนนี้เล็กน้อยไม่ได้ นางถอนใจเบาๆ เวลานี้แม่นางน้อยก็ถูกเชิญตัวไปสอบถาม เซี่ยผิงกังขึงตาใส่พวกคนมุงและไล่พวกเขาไปที่ศาลาทันทีเพื่อไม่ให้มีผลกระทบใหญ่โตเกินไป ซังโยเกือบจะหัวใจวายตายเพราะสายตาดุดันของเซี่ยผิงกัง สมกับเป็นคุณชายเซี่ยผู้โด่งดังจริงๆดุดันไม่เกรงใจใครเสียยิ่งกว่าที่เขาลือกันอีก ซังโยเอ่ยออกมาอย่างยากลำบากพอพูดจบแล้วเขาก็เลือกที่จะไปที่ศาลาไม่กล้าจะอยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว คุณชายเซี่ยผู้นี้เหมือนกับจะกินคนอย่างนั้น เขารู้สึกว่าเซี่ยผิงกังอาจจะลงไม้ลงเมื่อเมื่อไรก็ได้ตลอดเวลา แต่ก่อนที่เขาจะจากไปก็ยังไม่ลืมรัชทายาทและศิษย์พี่ใหญ่ซังโยมองทั้งสองด้วยแววตาลึกซึ้ง ฝ่าบาทศิษย์พี่ใหญ่พวกเราไปรอที่ตรงโน้นกันดีกว่าพวกเราอยู่ก็ช่วยเรื่องคดีไม่ได้หรอก ศิษย์น้องไปก่อนเถอะไม่ต้องสนใจพวกเราเซี่ยเฉียวโบกมือให้เขาไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวไปไหน ศิษย์พี่ซิงข้าจะอยู่ดูอะไรหน่อยเจียงจิ้นลู่รีบเอ่ย ซังโยรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยกับฉากที่โหดร้ายอย่างนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่รัชทายาทและคนจากศาลตัดสินอยู่ใกล้ๆในฐานะปรมาจารย์สอนศิลปะเขาอยู่ที่นี่ไปก็ไม่มีประโยชน์จึงเลือกที่ไปรอที่อื่นดีกว่า ส่วนในเวลานี้เซี่ยผิงกังก็จ้องหน้าหญิงสาวเจ้ารู้จักคนผู้นี้พวกเจ้ามาด้วยกันหรือ เขาพยายามเต็มที่ที่จะทำให้ตนเองดูใจดีขึ้นมาแล้วอย่างไรก็ตามเขาเกิดมาพร้อมกับใบหน้าที่ดุร้าย และคุณลักษณะนี้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆมันก็ยังทำให้นางหวาดกลัวอยู่ดี แม่นางน้อยยิ่งตัวสั่นมากขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดของเขาและนางก็ประหม่าจนพูดอะไรไม่ออก เซี่ยผิงกังจนปัญญาจริงๆ ผู้หญิงนี่น่ารำคาญจริงๆ ขี้กลัวยิ่งกว่าหนูเสียคนใกล้ตัวตายไปแล้วทั้งคนก็ยังไม่สามารถจะพูดอะไรได้เสียเวลาจริงๆแม้ว่าเขาจะคิดเช่นนั้นแต่เซี่ยผิงกังก็หาลูกน้องที่หน้าตาดูใจดีหน่อยมาออกหน้าถามนางอีกรอบ เขาหันหลังให้เพื่อไม่ให้หญิงสาวเห็นหน้าเขา แล้วหญิงสาวก็อารมณ์ดีขึ้นมากอย่างที่คาดจริงๆฟู่ฮั่นเหวินเขาคือพี่ฮั่นเหวินอยู่ข้างบ้านข้าไม่กี่วันก่อนมีคนส่งเทียบเชิญของสวนแปดทิศมาให้ข้า ข้าก็เลยเอาไปให้พี่ฮั่นเหวินได้ยินมาว่าวันนี้ที่นี่คึกคักมากพวกเราก็เลยมาดูกัน เมื่อครู่นี้พวกเราได้ยินคนอื่นพูดว่าตรงโน้นมีคณะงิ้วมาร้องเพลงอยู่ เดิมทีพวกเราจะไปที่นั่นด้วยกันแต่พี่ฮั่นเหวินบอกข้าว่าเขาพบคนรู้จักแล้ว ให้ข้าไปก่อนแต่ข้ารออยู่ตั้งนานเขาก็ยังไม่มา แม่นางน้อยพูดจบก็สะอื้นอย่างหนัก เจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาจะไปพบใครลูกน้องของเซี่ยผิงกังเอ่ยถาม หญิงสาวส่ายหน้าด้วยน้ำตาคลอเบ้าข้าไม่รู้พี่ฮั่นเหวินบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้น เพื่อนร่วมชั้น ให้คนไปตรวจสอบหน่อยไม่ว่าใครก็ตามในสวนนี้ที่เคยพบกับผู้ตายให้นำตัวมาให้หมด ไปตามหาอาจารย์ของคนผู้นี้ เอารายชื่อผู้ร่วมชั้นเรียนมาด้วย นอกจากนี้แล้วก็ต้องตรวจสอบหญิงสาวคนนี้ด้วยถึงอย่างไรคนทั้งสองก็มาด้วยกัน นางเองก็ใช่ว่าจะรอดพ้นข้อสงสัยไปได้ เซี่ยผิงกังไม่ได้มีความเห็นอกเห็นใจใดๆให้กับหญิงสาวผู้นี้ สายตาที่เขามองทุกคนก็เหมือนกับสายตาที่มองผู้ต้องสงสัยไม่มีความแตกต่างเลยสักนิด เมื่อสวนแปดทิศเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นเช่นนี้ความคึกคักก็หยุดลงไปด้วย เซี่ยเฉียวและคนอื่นๆนั่งพักผ่อนอยู่ห่างๆสักระยะหนึ่ง และหลังจากผ่านไปสองชั่วยามก็มีคนกลับมารายงาน บ้านของฟู่ฮั่นเหวินมีฐานะไม่เลวครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยทั่วไป ข้างบ้านเป็นบ้านของหญิงสาวผู้นี้ซึ่งแซ่พานนางมีชื่อว่าพานเจียว ครอบครัวของทั้งสองนับว่าทัดเทียมเหมาะสมกันทั้งสองเป็นคู่รักในวัยเด็กที่เติบโตมาด้วยกัน และยังมีเจตนาจะแต่งงานกันด้วย ตอนนี้ฟู่ฮั่นเหวินเสียชีวิตไปแล้วบิดามารดาของทั้งสองครอบครัวต่างก็มากันหมด พวกเขาพากันร้องไห้ด้วยความด้วยความโศกเศร้าเสียใจ และในเวลานั้นเองเซี่ยเฉียวก็ได้พบวิญญาณของฟู่ฮั่นเหวิน ตอนที่บิดามารดาของเขามาในที่สุดเขาก็โผล่ขึ้นมาจากก้นทะเลสาบ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งศูนย์ห้าห้า ตัวการ เซี่ยเฉียวมองวิญญาณของฟู่ฮั่นเหวินก็เห็นว่าเขากำลังสับสนมึนงงเล็กน้อย ดูท่าทางไม่เหมือนวิญญาณของคนที่เพิ่งตายเลย คนปกติทั่วไปที่เพิ่งตายส่วนใหญ่แล้วมักจะยอมรับไม่ได้โดยเฉพาะเมื่อได้เห็นคนในครอบครัวของตัวเอง หากไม่ร้องให้เสียใจก็ต้องโกรธแค้นไม่เต็มใจหรือไม่ก็เล่าประสบการณ์ของตัวเอง พยายามให้ญาติได้ยินเพื่อล้างแค้นแทนตน แต่ฟู่ฮั่นเหวินนั้นไม่ได้เป็นแบบนั้น เขาเหมือนรูปปั้นหินที่ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเลยแม้แต่น้อย ดวงตาที่เขามองพ่อแม่อาจมีน้ำตาร่องรอยไม่เต็มใจอยู่บ้าง แต่ปากซีดเซียวของเขากลับปิดสนิทและไม่ได้พูดอะไรออกมาสักคำ แปลกมากจริงๆ ในเมื่อเซี่ยเฉียวมาพบกับคดีฆาตกรรมนี้แล้ว นางจะแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็คงไม่ดี นางเองก็มองเห็นวิญญาณด้วย โดยหลักการแล้วนางก็ควรจะถามไถ่สักหน่อย เซี่ยเฉียวยื่นมือไปหาเซี่ยผิงกัง มีเหรียญทองแดงไหม เซี่ยผิงกังลูบไปตามเนื้อตัวแล้วหยิบเหรียญทองแดงออกมาจำนวนหนึ่งโดยไม่ถามอะไร เอานี่ ของตอบแทน เซี่ยเฉียวยัดของเข้าไปในอกเสื้อของเขาจากนั้นก็เดินไปที่ริมทะเลสาบ วิญญาณนั้นลอยอยู่บนผิวน้ำห่างจากศพไม่ไกลนัก การเคลื่อนไหวของเซี่ยเฉียวไม่ได้ดึงดูสายตาคนเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะกับญาติของฟู่ฮั่นเหวินที่กำลังจมอยู่ในความโศกเศร้าในขณะนี้ สำหรับพวกเขาแล้วทุกสิ่งรอบตัวไม่สำคัญอีกต่อไป เซี่ยเฉียวเผชิญหน้ากับวิญญาณ ฟู่ฮั่นเหวินผู้นี้หน้าตาไม่เลวน่าจะอายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปี เขาหล่อเหลาเอาการสุภาพอ่อนโยนแต่ตอนนี้เขากลายเป็นวิญญาณไปแล้วจะมีไอเย็นแผ่นออกมาจางๆทั่วร่างที่คิ้วของเขามีเกล็ดน้ำแข็งเกาะเล็กน้อยแต่ก็ดูไม่น่าเกลียด เจ้ามีความแค้นอยากจะคลี่คลายความแค้นนั้นไหมเซี่ยเฉียวเอ่ยถามเสียเบา เขามีความคับแค้นใจอยู่มากแต่ก็ยังอดกลั้นไว้เขาไม่น่าจะมีเจตนาแก้แค้น วิญญาณหันมามองนางช้าๆข้าเป็นนักพรตเซี่ยเฉียวเอ่ยเนิบช้าด้วยความอดทนอย่างยิ่ง เจ้ามีอะไรอยากจะพูดกับครอบครัวก็บอกข้าได้ข้าจะช่วยบอกต่อให้แล้วก็นางผู้นั้นด้วย เซี่ยเฉียวยังพูดไม่จบก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าวิญญาณดูเหมือนจะมีไอแค้นเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เพียงแต่สายตาของเขาเจอความเจ็บปวดขมขื่นเล็กน้อย ทันใดนั้นเขาก็กระโดดกลับลงไปในทะเลสาบน้ำแข็ง เซี่ยเฉียวนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งด้วยความสงสัยเล็กน้อย ไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยเมื่อครู่นี้ แม่นางพานกับเขายังรักกันหวานชื่น ต่อให้เขาจะตายอย่างน่าสงสารก็ไม่น่าที่จะแสดงออกเช่นนั้นเมื่อพูดถึงแม่นางพานนี่นอกเสียจากว่า เซี่ยเฉียวรู้สึกเย็นเยียบขึ้นมาในใจทันที นางหันกลับไปมองหญิงสาวผู้นั้น สองตาของแม่นางน้อยแดงก่ำ นางเศร้าโศกเสียใจมาก และหลังจากที่บิดามารดาของนางมาที่นี่แล้ว นางก็ยิ่งร้องให้สะอึกสะอื้นหนักขึ้นไปอีก ท่าทางเช่นนี้ไม่ว่าใครที่เห็นก็จะไม่สงสัยนางแม้แต่น้อย แต่เมื่อแปลความจากท่าทีของวิญญาณแล้วเกรงว่าคดีนี้ฆาตกรรมคงจะมีความเกี่ยวข้องกับนาง เป็นไปไม่ได้กระมัง เซี่ยเฉียวตกใจเล็กน้อย ตอนที่นางวาดภาพนั้นคนสองคนคือคนที่นางมองอย่างพินิจพิจารณาที่สุด แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ไกลออกไปแต่นางก็สัมผัสถึงความอบอุ่นและสวยงามนั้นได้อย่างชัดเจน วิญญาณของฟู่ฮั่นเหวินเพิ่งจะกลับลงไปก็มีวิญญาณอีกตนคลานขึ้นมาจากน้ำแทน เมื่อครู่นี้ฟู่ฮั่นเหวินอยู่แค่ที่ริมทะเลสาบและไม่ได้ออกไปไหน แต่ตอนนี้วิญญาณตนนี้กลับมีท่าทีต่างออกไปเขาขึ้นจากน้ำด้วยอาการตื่นเต้นอย่างมาก และค่อยๆคืบคลานเข้าฝั่งทีละน้อย เนื้อตัวเขาเปียกชื้นและบวมเล็กน้อยดวงตาของเขาเป็นสีเขียวๆดำๆ ดูไม่หล่อเหลาเท่าฟู่ฮั่นเหวิน เจ้าเป็นวิญญาณในทะเลสาบนี้หรือเซี่ยเฉียวถาม วิญญาณน้ำนั้นชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะหันมามองนางเจ้ากำลังพูดกับข้า ถูกต้องพูดกับเจ้านั่นแหละเจ้าลากคนเมื่อครู่นี้ลงน้ำไปใช่ไหมเซี่ยเฉียวเอ่ยถามอีก ตอนที่หนึ่งศูนย์ห้าหกฆาตกร มีวิญญาณน้ำอยู่ประเภทหนึ่งที่มักจะหาคนมาแทนคน หากไม่มีคนอื่นมาแทนก็จะต้องอยู่ใต้น้ำไปตลอดไม่สามารถจะขึ้นฝั่งได้ วิญญาณที่อยู่ตรงหน้านี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น วิญญาณน้ำเห็นชุดที่นางสวมใส่และกลิ่นอายที่แผ่ออกมาจากร่างของนางแล้วก็ใจป้าวลงไปทันที เขาอดรู้สึกประหม่าขึ้นมาไม่ได้ข้าไม่ได้ทำนะ ข้ารู้ว่าลากคนไปเป็นตัวแทนนั้นไม่ดี ข้าก็น่าสงสารมากเหมือนกันนะข้าเสียหลักตกลงไปในทะเลสาบนี้ จนผ่านมานานขนาดนี้แล้วก็ยังไปไหนไม่ได้โชคดีที่สวรรค์เมตตาสงสารข้า ในที่แบบนี้ยังมีการฆ่ากันตายเกิดขึ้นได้ข้าจึงหลุดมาได้อย่างถูกต้อง วิญญาณพูดไปก็ถูมือไปมาด้วยความรู้สึกทั้งขี้ขลาดทั้งดีใจ เจ้าเพิ่งจะได้ขึ้นฝั่งมีแผนจะทำอะไรหรือเซี่ยเฉียวเห็นท่าทางของเขาแล้วก็ใช้น้ำเสียงที่อ่อนโยนลงมาก วิญญาณที่อยู่ตรงหน้าครุ่นคิดเล็กน้อย ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน มีคนมาแทนข้าแล้ว ภายในเจ็ดวันข้าก็น่าจะลงไปเบื้องล่างได้แล้วข้าเตรียมที่จะไปดูญาติก่อนดูเสร็จแล้วค่อยไป เซี่ยเฉียวพิจารณาสถานการณ์ของเขาอย่างละเอียด เมื่อเขาหาตัวแทนได้แล้วและไม่มีความยึดติดใดๆก็น่าจะลงไปเกิดใหม่ได้แล้วจริงๆเซี่ยเฉียวหยิบเอายันแผ่นหนึ่งออกมาจากอกเสื้อแล้วซัดไปที่เขา เย็นนี้มีไว้สำหรับหล่อเลี้ยงวิญญาณเพื่อมีให้ดวงวิญญาณเจ้าเกิดเรื่องและเสียหายภายในเจ็ดวันนี้ วิญญาณได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจมากขอบคุณปรมาจารย์มาก ข้ามีอีกเรื่องที่อยากจะถามเจ้าหน่อยเซี่ยเฉียวสุภาพขึ้นมาก ตัวแทนของเจ้านี้ตายได้อย่างไรกันแน่ เจ้ารู้หรือไม่ รู้สิปรมาจารย์วิญญาณน้ำพยักหน้าทันทีเขาถูกคนผลักจนจมน้ำตาย ข้าเห็นคนคนนั้นด้วยนะเขาอยู่ที่ศาลานั้นและเป็นผู้ชายยังหนุ่มแน่นมาก ตอนนั้นพวกเขาสองคนกำลังยืนคุยกันที่ริมทะเลสาบข้าได้ยินพวกเขาชัดมาก พอจะบอกข้าได้ไหมว่าพวกเขาคุยอะไรกันเซี่ยเฉียวเอ่ยถาม แน่นอนอยู่แล้ววิญญาณพยักหน้าทันทีข้าเองก็ทนเห็นคนผู้นั้นลอบแทงข้างหลังคนไม่ได้ ควรจะรีบจับเขาไปเร็วๆดีกว่า ตอนนั้นข้าอยู่ในน้ำคอยดูเรื่องสนุกๆอยู่ ต่อมาก็ได้ยินบางคนพูดว่าในภาพวาดมีชายหญิงคู่หนึ่งดูเหมาะสมกันมาก ข้าก็เลยว่ายน้ำมาดูเสียหน่อยข้าเพิ่งจะมาถึงก็เห็นชายหญิงคู่หนึ่งกำลังจะจากไปพอดี เพียงแต่ตอนหลังผู้หญิงคนนั้นจากไปก่อนเพราะฝ่ายชายบอกว่าพบคนรู้จักจึงได้อยู่ที่นี่ต่อ หลังจากเด็กสาวคนนั้นจากไปแล้ว ก็มีคนอีกคนหนึ่งมา ทั้งสองพูดคุยกันอย่างใจเย็นในตอนแรกแต่ระหว่างการพูดคุยชายคนนั้นกลับพูดอะไรที่ไม่น่าฟังออกมา วิญญาณตนนั้นดูละอายใจเล็กน้อยและลำบากใจที่จะพูดออกมา แต่เมื่อเขามองไปยังศพที่นอนอยู่บนพื้นเขาคิดว่าอีกฝ่ายคือตัวแทนของตนและถือเป็นผู้มีพระคุณของตนด้วย ดังนั้นเขาจึงไม่อยากที่จะปิดบังไม่พูดความจริงออกมา ที่ข้ารู้ก็คือผู้ชายคนนั้นอ้างตัวว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของเด็กหญิงคนนั้น เขาบอกว่าเขาสนิทกับเด็กผู้หญิงคนนั้นมากเพียงใด และทั้งสองครอบครัวตั้งใจที่จะให้พวกเขาเกี่ยวดองกันตั้งแต่พวกเขายังเด็ก วิญญาณตัวแทนของข้าได้ยินคำพูดเหล่านั้นแล้วก็อารมณ์ไม่ค่อยดีขึ้นมา ต่อมาเขาก็อาศัยโอกาสที่ตัวตายตัวแทนของข้าไม่ทันระวังผลักเขาตกลงไปในน้ำ เดิมทีเขาก็ดิ้นรนเอาชีวิตรอด แต่ลูกพี่ลูกน้องคนนั้นก็พูดขึ้นมาอีกว่าตนเองมีความสัมพันธ์ทางกายกับแม่นางคนนั้นตั้งนานแล้ว และยังบอกอีกว่าสาเหตุที่หญิงสาวเชิญเขาออกมาในวันนี้เป็นเพราะเห็นว่าเขาน่าสงสาร เขาเงียบไปสักพักก็นำปิ่นปักผมลูกปัดออกมาและพูดว่าคนอย่างเขาสมควรตายแล้วจะอยู่เป็นตัวถ่วงของคนอื่นทำไมถ้าหากไม่ใช่เพราะหญิงสาวเห็นว่าเขาน่าสงสาร น้องหญิงก็คงจะไม่ชายตามองเขาหรอก คนอย่างเขามันหมายความว่าอย่างไรฟู่ฮั่นเหวินคนนี้มีข้อบกพร่องอะไรหรือเมื่อครู่เซี่ยเฉียวมองไม่ออกเลย ดูเหมือนว่ามือของเขาจะไม่ค่อยดีนัก ตอนที่เขาพยายามดิ้นรน เดิมทีเขาก็สามารถปีนขึ้นไปได้แล้วแต่ข้ากลับเห็นว่ามือของเขาดูไร้เรี่ยวแรง เขาพยายามคว้าจับอะไรอยู่นานแต่ก็จับไว้ไม่ได้ หลังจากที่เขาได้ยินคำพูดพวกนั้นและเห็นปิ่นลูกปัดดอกไม้แล้วก็หยุดดิ้นรนไปเสียอย่างนั้นและจมลงไปในที่สุด ตอนที่หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดมีกฎเกณฑ์มากมายเกินไปแล้ว วิญญาณน้ำพูดถึงตรงนี้ก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความเห็นอกเห็นใจตัวตายตัวแทนของตน ผู้หญิงก็โกหกทั้งนั้นวิญญาณยังไม่ลืมถ่มน้ำลายไปทางพันเจียวทีหนึ่ง ตอนที่ไม่มีคนอื่นฟู่ฮั่นเหวินถามนางว่าทำไมนางถึงไม่ปักปิ่นดอกไม้นั่น นางกลับบอกว่ากลัวจะทำหายกลัวหายที่ไหนนางเอาของไปให้คนอื่นเพื่อแสดงความจริงใจไปแล้วต่างหาก ตอนที่นางอยู่กับฟู่ฮั่นเหวิน นางยิ้มได้อย่างงดงามน่ามองขนาดนั้น ดูไม่ออกเลยว่านางมีใจเป็นอื่นไปแล้วเฮ้อวิญญาณตนนั้นกรอกตาทันที เซี่ยเฉียวได้ยินเช่นนั้นก็ส่ายศีรษะอย่างจนใจ คำพูดของข้าจะถือเป็นจริงเป็นจังได้อย่างไร ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องให้โอกาสแม่นางผู้นั้นได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองด้วยสิ เซี่ยเฉียวรู้สึกว่าภาพที่นางเห็นเมื่อครู่นี้ไม่น่าจะใช่การเสแสร้งจอมปลอม แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างไกลแต่รอยยิ้มของพันเจียวนั้นช่างน่าประทับใจ ในขณะนั้นนางรู้สึกว่าสถานที่ที่ทั้งสองอยู่ด้วยกันนั้นส่องแสงเหมือนดวงอาทิตย์อันอบอุ่น มันอบอุ่นมากขนาดนั้นเหมือนการเสแสร้งแกล้งทำ นอกจากนี้แม้ว่านางจะไม่ได้ตั้งใจมองพันเจียวอย่างละเอียด แต่นางก็พอจะมองออกว่าหญิงสาวผู้นี้ไม่ได้มีลักษณะโหงวเฮ้งของการมีชู้ ข้าต้องขอบคุณที่เจ้าเตือนเรื่องนี้ขึ้นมาเซี่ยเฉียวเอ่ยขอบคุณวิญญาณน้ำตนนั้น ปรมาจารย์เกรงใจเกินไปแล้ววิญญาณน้ำพูดจบก็จากไป ก่อนที่เขาจะจากไปก็ยังฮัมเพลงเบาๆซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามีความสุขแค่ไหนที่ได้รับอิสระอีกครั้ง วิญญาณน้ำชนิดนี้ถูกกักขังอยู่เป็นเวลานาน โดยทั่วไปแล้วความแค้นก็จะรุนแรงมากขึ้นหลังจากผ่านไปนานเข้า วิญญาณน้ำในตอนนี้ก็เหมือนกันแต่หลังจากที่มีวิญญาณมาแทนตัวเขาแล้ว ไอแค้นของเขาก็จะโยกย้ายถ่ายเทไปที่วิญญาณตัวแทนคนต่อไปไม่มากก็น้อย ถ้าหากฟู่ฮั่นเหวินในฐานะตัวตายตัวแทนอยากจากไปก็คงไม่ง่าย นางเป็นนักพรตย่อมสามารถเก็บวิญญาณของฟู่ฮั่นเหวินไปได้ เพียงแต่สิ่งแลกเปลี่ยนก็จะต้องมากกว่าวิญญาณทั่วไปอยู่บ้าง ตอนนี้ฟู่ฮั่นเหวินไม่โผล่หน้ามาเซี่ยเฉียวก็เลยหันหลังเดินกลับไป เซี่ยเฉียวยืนอยู่ริมทะเลสาบนานขนาดนั้นใบหน้าของนางจึงถูกลมหนาวพัดจนเย็นไปหมด เสื้อคลุมก็ห่อร่างนางแน่นเข้าไปอีก เจ้าเสวียนจิ่งและเซี่ยผิงกังคุ้นเคยกับเรื่องอย่างนี้แล้วพวกเขาเองก็รู้ว่านางมีสุขภาพไม่ดีเอ เมื่อเห็นว่านางลำบากตรากตรำเช่นนี้คนหนึ่งก็รู้สึกสงสารในขณะที่อีกคนก็รู้สึกเลื่อมใสในตัวนางมากยิ่งขึ้น ท่านปรมาจารย์อากาศหนาวเย็นอย่างนี้ท่านยังต้องออกมาสังสรรค์ตามมารยาทอีก ดูท่าแล้วการเป็นนักพรตนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ เซี่ยผิงกังรู้สึกว่าชีวิตของนางไม่ง่ายเลย ดูปรมาจารย์คนนี้สินางแค่กราบอาจารย์ที่สามารถอ่านหนังสือได้เท่านั้นก็ต้องติดตามอาจารย์มาด้วย และก็ต้องมีความสามารถบางอย่างติดตัวด้วยนะ ไม่เช่นนั้นคนอื่นก็จะรังเกียจว่านางมีแต่ตำแหน่งแต่ไม่ทำงาน โลกนี้ช่างมีกฎเกณฑ์มากมายเกินไปแล้ว แน่นอนว่าที่เซี่ยผิงกังคิดแบบนี้เพราะคนที่อยู่ข้างหน้าเขาคือปรมาจารย์โม่ที่เขานับถือ หากเปลี่ยนเป็นเซี่ยผิงไหว เด็กเวรนั่นได้ติดตามปรมาจารย์ที่เก่งกาจเช่นนี้แต่กลับยังไม่มีความก้าวหน้า เขาจึงสมควรถูกเฆี่ยนให้ตายจะได้ไม่ต้องทำลายชื่อเสียงของอาจารย์เซียว สำหรับสภาพอากาศนี้นั้น เฮ้อเฮ้อมันไม่หนาวตายหรอก ใต้เท้าเซียเมื่อครู่นี้ข้าถามอะไรมาได้นิดหน่อย เจ้าอยากจะฟังหรือไม่ เซี่ยเฉียวเงยหน้ามองเขาด้วยความรู้สึกลำบากเล็กน้อย มีหน้าเมื่อครู่นี้หลังจากที่ซังโหยเงยหน้ามองเขาอยู่สักพักก็คร้านจะมองเขาแล้ว ต้องอยากฟังอยู่แล้วเซี่ยผิงกังไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย คดีนี้เป็นเรื่องของศาลตัดสินคดีอย่างเราก็จริง แต่คนที่ตายไปก็เป็นลูกมีพ่อมีแม่ ถ้าหากหาตัวฆาตกรได้เร็วหน่อย และทำให้บิดามารดาของพวกเขาคลายความทุกข์ลงได้ข้าย่อมยินดีอยู่แล้ว เอาละหากอย่างนั้นใต้เท้าเซี่ยก็ไปจับตัวลูกพี่ลูกน้องของแม่นางพานได้เลย เขาน่าจะอยู่ที่ศาลานั่นเพียงแต่คำพูดของวิญญาณไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานได้ หากท่านอยากจะได้ความจริงก็อาจจะต้องใช้เวลาและความพยายามหน่อยเซี่ยเฉียวเอ่ย ปรมาจารย์คนผู้นี้เป็นผู้ต้องสงสัยหรือว่าเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเขาเป็นคนลงมือเองเซี่ยผิงกังยืนยันอีกครั้ง ตอนที่หนึ่งศูนย์ห้าแปดหลบหัวแล้วโผล่หาง หากแค่สงสัยตอนที่สอบสวนก็จะต้องควบคุมตัวเองหน่อย ไม่สามารถที่จะใช้การลงทัณฑ์ได้เพื่อไม่ให้เป็นการทำร้ายผู้บริสุทธิ์ แต่หากมั่นใจแล้วว่าเขาเป็นฆาตกรเรื่องนี้ก็จะต่างออกไป เจ้าหน้าที่ของศาลตัดสินคดีลงมือขึ้นมาเมื่อไรไม่มีคำว่าใจอ่อน เรียกมาก่อน ข้าต้องดูโหงวเฮ้งก่อนถึงจะมั่นใจได้เพื่อให้แน่ใจเซี่ยเฉียวไม่ได้ยืนกรานในเรื่องนี้ คำพูดของวิญญาณน้ำเมื่อครู่นี้มีความน่าเชื่อถืออยู่ แต่ถึงอย่างไรเรื่องนี้ก็เกี่ยวพันกับชีวิตคนตอนนี้นางก็ยังไม่เห็นหน้าคนผู้นั้น ไม่สมควรที่จะยืนกรานว่าอีกฝ่ายทำผิด เซี่ยผิงกังพยักหน้าแล้วส่งให้คนไปตามหาตัวเขา ตามความคิดของเขาแล้วลูกพี่ลูกน้องคนนี้น่าจะมีปัญหาไม่มากก็น้อย ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วหลังจากคดีเกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลาสองสามชั่วยามแล้ว ทันทีที่เกิดคดีขึ้นเขาก็ให้คนที่อยู่ภายในสวนแปดทิศนี้และรู้จักผู้ตายมารวมกันอยู่ที่นี่ ตอนนี้มีเพื่อนร่วมชั้นหลายคนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่ แต่ทำไมลูกพี่ลูกน้องคนที่ว่ายังคงอยู่ในฝูงชนและไม่ปรากฏตัว หรือจะพูดว่าคนผู้นี้ปกปิดตัวตนตั้งแต่แรกหลบหลบซ่อนๆรอดูความสนุก หากหลบหัวแล้วโผล่หางแบบนี้จะต้องมีอะไรไม่ถูกต้องแน่ๆเจ้าหน้าที่ได้เชิญบิดามารดาตระกูลผ่านไปเพื่อระบุตัวเขา เดิมทีสามีภรรยาคู่นั้นต่างก็สึกงุนงงอยู่บ้างแต่เมื่อพวกเขาเห็นลูกพี่ลูกน้องของพานเจียว พวกเขาก็ประหลาดใจเล็กน้อย ไหนเลยพวกเขาจะจำญาติของตนเองไม่ได้ต่อให้คนผู้นี้จะซ่อนตัวอยู่ในฝูงชนและแต่งตัวแตกต่างจากปกติเล็กน้อย แต่พวกเขาก็ยังมองออกให้พริบตาและรีบนำตัวเขามาที่ข้างศพทันที ใต้เท้าด้วยตัวเขาแล้วเขาชื่อเหยียนเค่อเป่าเจ้าหน้าที่ผลักเขาเข้าไป เหยียนเค่อเป่าเป็นบัณฑิต แต่เขากลับดูบึกบึนแข็งแรงมาก คนตระกูลฟู่และตระกูลพานรู้สึกงุนงงเล็กน้อยในเวลานี้ โดยเฉพาะคนตระกูลฟู่ที่เอ่ยด้วยเสียงแหบแห้งใต้เท้านี่นี่มันหมายความว่าอย่างไร ข้าถามเจ้าหน่อยทำไมเจ้าต้องซ่อนตัวอยู่ในฝูงชนไม่ยอมเผยตัว ทำความผิดแล้วร้อนตัวใช่ไหมเซี่ยผิงกังเอ่ยดุดัน เยียนเคอเป่าเองก็ไม่ใช่คนตัวเตี้ยแต่เมื่อเทียบกับเซี่ยผิงกังแล้วเขาก็ยังเตี้ยกว่ามากเขาก้มหน้าลง รัศมีของเขาก็ถูกกดดันจนไม่มีเหลือร่างของเขาสั่นเทาไปหมด ข้าได้ยินคนอื่นว่าใต้เท้าจะหาตัวเพื่อนร่วมชั้นของน้องฟู่ แต่ข้าน้อยไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมชั้น ดังนั้นข้าก็เลยไม่กล้าเข้าไป กลัวว่าจะเป็นทำให้ท่านทำคดีล่าช้า น้ำเสียงของเหยียนเข้อเป่าสั่นเล็กน้อย เซี่ยผิงกังแค่นเสียงย่อออกมาทันทีตอนที่ฟู่ฮั่นเหวินตกน้ำเจ้าอยู่ที่ไหน ตอนนี้ไม่มีใครในสวนแปดทิศที่ไม่รู้เรื่องนี้เวลาที่ฟู่ฮั่นเหวินตกน้ำก็ไม่ใช่ความลับอะไร เหยียนเข้อเป่ารีบก้มหน้าลงทันทีเหรียญใต้เท้าข้าน้อยอยู่ใกล้ศาลา คนที่อยู่ใกล้ศาลามากมายแต่ละคนก็ไม่ค่อยจะรู้จักคุ้นเคยกันเท่าไหร่นัก หากเหยียนเคอเป่าบอกว่าตนเองอยู่ที่นั่นก็คงไม่มีใครเป็นพยานให้เขาได้ เพียงแต่ว่ามีนักเรียนหลายคนที่มาสวนแปดทิศคนเดียวเหมือนกับเขา จะบอกว่าคำพูดของเขาไม่มีน้ำหนักก็ไม่ได้ ตอนที่เขากำลังพูดอยู่นั้นเซี่ยเฉียวก็สำรวจตรวจสอบโหงวเฮ้งของเขาไปด้วย คนผู้นี้มีลักษณะไม่เลวไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร อวัยวะทั้งห้าบนใบหน้ามีลักษณะที่ดีใบหน้าไม่มีจุดด่างดำไหลกว้างหลังตรงซึ่งดีมาก อย่างไรก็ตามเขาก็ยังมีข้อบกพร่องอื่นๆดวงตาของเขาไม่เลวแต่เมื่อเทียบกับคนทั่วไปแล้วเขามีเส้นเลือดในดวงตามากกว่าเล็กน้อย และเมื่อมองตรงไปรูม่านตาของเขาเองเล็กน้อยซึ่งเห็นได้ไม่ชัด โหงวเฮ้งแบบนี้ดูร้ายและก้าวร้าวชอบเอาชนะโลภมากอยากได้ คุณลักษณะนี้สามารถซ่อนเร้นหรือเปิดเผยก็ได้และไม่ใช่ปัญหาใหญ่ สิ่งที่เซี่ยเฉียวให้ความสำคัญก็คือโชคชะตาของเขาในปีนี้ ดวงชะตาในชีวิตของมนุษย์มีขึ้นมีลงมีทั้งดวงดีและดวงไม่ดี หากแบ่งใบหน้านี้ออกเป็นหนึ่งร้อยกว่าส่วนแต่ละส่วนแทนปีหนึ่งหนึ่ง เมื่อดูจากสีหน้าตรงตำแหน่งเกี่ยวข้องก็จะสามารถบอกโชคชะตาของเขาในปีที่ผ่านไปได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ